เป็นพระพงศ์เสนาบดีประธานเมตตา นะครับมาเป็นครึ่ง ท่านผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่เจ็ดทุ่งยังทัพ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระพุทธนเรศศิลาปวงประชาบูชิตประดิษฐานอยู่ที่หน่วยนี้ ท่านผู้บัญชาการพร้อมคุณนายเดินทางมามอบกายถวายใจ สืบสานรักษาบุญกุศลทุกงานบุญที่นี่ขอบพระคุณนะครับ ครับจากนั้น จะได้จุดเทียนมงคลมหามงคลและเทียนชัยมงคลไปโดยลำดับนะครับ ขอเรียนเชิญ คุณวสุพัฒน์เถื่อนถ้ำครับรัตนอุบาสก ซึ่งท่านเป็นรัตนอุบาสก ยกย่องพระรัตนตรัย เดินทางมาด้วยจิตใสด้วยใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาที่นี่อย่างสำคัญ ท่านวสุพัฒน์นั้นท่านเกิดวันเสาร์ วสุพัฒน์เกิดวันเสาร์เราสุขสันต์ร่ำรวยพันเจริญไกลไม่เสื่อมสูญ เป็นที่พึ่งบุตรธิดาพ้นนาดูได้เพิ่มพูนเกียรติยศปรากฏไกลนะฮะ ต่อไปท่านที่สองนะครับเรียนเชิญคุณสิริวรัญญาวิรุณทัศกุลนะครับเรียนเชิญครับ จุดเทียนชัยมงคลเพื่อที่จะดลความสำเร็จให้บนดลความสำเร็จให้กับท่าน ในสิ่งที่ท่านปรารถนาขอเราท่านทั้งหลายปรารถนา ถวายอนุโมทนาสาธุการไปพร้อมกันนะครับ ท่านต่อไปครับเรียนเชิญแม่นางสิริพรอภัยพงศ์นะครับ นักร้องสายบุญ ผลงานของแม่นางนั้นครองใจแฟนเพลงมายาวนานมากกว่า สามสิบสี่สิบ ปีนี่แหละครับแม่นางสิริพรอภัยพงศ์นะครับ อัลบั้มชุดที่สิบเจ็ดคนใช่เกิดช้า นะครับเป็นที่รู้จักกันทั่วฟ้าเมืองไทยและในต่างประเทศ แม่นางสิริพรท่านเกิดวันจันทร์ สิริพรเกิดวันจันทร์มั่นกุศลเป็นมงคลสุขทวีสีสดใส จากพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคภัยประสบชัยในทุกสิ่งมิ่งมงคลนะครับ เทียนต่อไปครับ เรียนเชิญ น้องเต๋าภูสินทร์ครับ อธิษฐานจิตครับ เต๋าเขาเป็นชาวอุบลราชธานีเหมือนกัน นะครับวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ฮักเจ้าอีหลีจะออนแอร์ในโรงภาพยนตร์ สืบสานตำนานหมอลำเต๋าเกิดวันอาทิตย์ครับ เต๋าเกิดวันอาทิตย์ประสิทธิ์ศรีเป็นเศรษฐีสมหวังสิ่งทั้งผองเจริญชีพก้าวไกลสมหมายปองได้เงินทองชื่อเสียงเคียงโลกา เต๋านี่ถือว่าเป็นศิลปินอัจฉริยะคนหนึ่งปริญญาโทหลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับ ครับต่อไปนะครับ เรียนเชิญนายมงคลครับ ชื่อมงคล สะอาดบุญญวัฒน์สะอาดบุญญพัฒน์นะครับมงคลนี่มงคลก็เกิดวันจันทร์ นะครับศิลปินตลกเดอะคอมเมเดี้ยนสุดยอดเดอะคอมเมเดี้ยนท่านหนึ่งนะครับ นะครับมงคลเกิดวันจันทร์มั่นกุศล เป็นมงคลสุขทวีสีสดใส จากพ้นทุกข์พ้นโศกโรคและภัยประสบชัยในทุกสิ่งมิ่งมงคลมงคล เดอะคอมเมเดี้ยนต้นแบบ ต่อไปน้องฝนครับ เรียนเชิญน้องฝนตลกหกฉาก เกิดวันอาทิตย์น้องฝนเกิดวันอาทิตย์ประสิทธิ์ศรีได้สุขีสมหวังสิ่งทั้งผอง น้องฝนจะมีชื่อเสียงเกิดไกลสมใจปองน้องฝนได้เงินทองอายุยืนชื่นสุขใจ นี่ผลงานมากมายจบปตรีปโทปริญญาโทคณะบริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยคำแหงรามคำแหงนะครับ นี่ไม่ธรรมดาไปดูได้เลยในตลกหกฉาก YouTube มีให้ดู นะครับ ท่านต่อไปนะครับ เรียน ท่านต่อไปคือไนกี้นิธิดลครับไนกี้เกิดวันอังคารสำราญรื่นมีชนยืนคู่ฟ้ามหากุศล ทำสิ่งใดสำเร็จพลันบุญบันดลร่ำรวยล้นคนนับถือเลื่องลือไกล ไนกี้ไม่มีที่เก็บเงินแน่นอน ป้อมสุวรรณสุวรรณแปลว่าทองมีทองเป็นป้อมเลยนะ นายนี่เขาชื่นชอบทหารนะฮะ นะชื่นชอบทหารมาก แต่ว่ามาจบปริญญาตรีคณะวิทยาศาสตร์ อยากจะรู้ว่าทำไมไม่ไปเป็นทหารต้องไปถามนายเขานะ สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ครับ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยไม่ธรรมดานะฮะ ต่อไปน้องนุ่นตลกหกฉากนะฮะ เชิญครับ วงไกอา เราเคยได้ยินใช่ไหมครับ น้องนุ่นตลกหกฉากนี่ น้องนุ่นนี่เธอชอบวาดรูปด้วยนะครับ เกิดวันอังคารเช่นเดียวกัน วันอังคารสำราญรื่นมีชนยืนคู่ฟ้ามหากุศล น้องนุ่นทำสิ่งใดสำเร็จพันบุญบันดลจากร่ำรวยล้นคนนับถือชื่อเสียงดี นี่เธอจบปริญญาตรีเรียนด้วยทำงานด้วยสุดยอดมากมุ่งมั่นเรื่องการเรียน นะครับ มีวินัยในตัวเองสูงมาก นะครับ ปริญญาตรีสาขาคอมพิวเตอร์ The Art นะฮะ คณะดิจิทัลมหาวิทยาลัยรังสิตคณะเดียวกับลูกชายของลุงนเรศเลย ต่อไปน้องหนึ่ง The Comedian ครับ หนูหนึ่ง เพื่อที่จะถ่ายทอดศาสตร์แห่งการตลกศิลปวัฒนธรรมไทยรับรางวัลมากมาย แล้วก็มีโอกาสก้าวเข้ามาสู่วงการบันเทิงอย่างน้องหนึ่ง The Comedian ท่านนี้ครับ สุดยอดและก็ยอดสุดอีกท่านหนึ่ง นะครับ เกิดราหูนี่ ราหูวันพุธกลางคืนยืนยืนหยัดได้เนี่ยน้องหนึ่งจึงยืนหยัดได้ ราหูวันพุธกลางคืนยืนหยัดได้ เจริญชัยเป็นเศรษฐีมีลาภผล ได้ตำแหน่งงามสง่าสู่สากลประสบผลทุกสิ่งหวังสมดังใจ น้องหนึ่ง The Comedian สุดยอดนะฮะ อ้าวต่อไป เรียนเชิญ ท่านธนัญญา เขมเพชรนะครับ เรียนเชิญครับ นี่ รัตนนารีรัตนอุบาสิกาท่านนี้ครับ ธนัญญาเขมเพชร เจ้าภาพ เป็นเจ้าภาพแทงน้ำเครื่องปั๊มน้ำเครื่องกรองน้ำ ห้าแสนบาท เพื่อใช้ภายในวัด นะครับ กับแม่นางสิริพรอำไพพงศ์ครับ สองท่านนี้เป็นศรัทธาของพวกเราถวายอนุโมทนาครับ สาธุ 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 อนุโมทามินะครับ ต่อไปเรียนเชิญคุณแม่ อาทิชา คุณแม่อาทิชายา ยานรัชเมธีนะครับ โอ้ครับ เป็นโยมมารดาของท่านพระมหาบัณฑิตยานเมธีนะครับ ครับเรียนเชิญคุณแม่อาทิชานะครับ โยมมารดาของท่านพระมหาบัณฑิต เป็นพระอรหันต์ในบ้าน เนี่ยเป็นพระโดยไม่ต้องบรรพชาพระในบ้าน เป็นเทวดาโดยยังไม่ต้องขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ เป็นพระอรหันต์โดยยังไม่ต้องบรรลุธรรมสูงสุด เป็นมนุษย์เกิดมาเป็นโยมมารดาของพระมหาบัณฑิต โยมแม่อาทิชา นะครับ เรียนเชิญคุณวารุณีจันทิพย์ครับ ผมจะเรียนเชิญไปโดยลำดับนะครับ คุณวารุณีจันทิพย์ เรียนเชิญคุณกนกชัยมาลัยวงศ์ ครับลุกจาก ท่านได้มาค้ำจุนพระพุทธศาสนา ตามคำขวัญของกองทัพบกชัดเจนมากครับเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนนะครับเรียนเชิญศิษย์ของหลวงปู่ทองนะครับคุณอัจฉริยาปัญญาคงครับ เรียนเชิญครับ โอ้นี่ สาธุอนุโมทามินะครับเทียนชัยมงคลจุดส่องสว่างสว่างนอกด้วยแสงไฟสว่างในด้วยแสงเทียนแสงทองของชีวิต จะทำจะพูดจะคิด ชีวิตของเราต้องอยู่ได้ด้วยบุญ นะครับ ผู้รู้นักปราชญ์ท่านสอนไว้ว่า บ้านนั้นต้องมีฝานาต้องมีเหมืองเมืองต้องมีเจ้า ชีวิตต้องมีบุญ ถ้าชีวิตหมดบุญก็หมดทุกอย่างเพราะฉะนั้นเราจึงต้องรักษาบุญเดิมเติมบุญใหม่เอาไว้ อย่างเช่นที่เราเดินทางมาในวันนี้ให้เชื่อเรื่องบุญนะครับ บรรดาฤทธิ์ทั้งหลายในโลกนี้สู้บุญญาฤทธิ์ฤทธิ์ของบุญไม่ได้ ยามบุญมาวาสนาช่วยที่ป่วยจะหายที่หน่ายจะรัก ยามบุญไม่มาวาสนาไม่ช่วยที่ป่วยอยู่ก็หนักที่รักอยู่ก็หน่ายสังเกตดูเถอะ ฟ้ามีตาเทวดามีจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอเราได้ตั้งใจจริง ในการบำเพ็ญบุญนะครับ อีกสามเล่ม ขอท่านวสุพัฒน์กับท่านสิริวรัญญาจุดเลยครับสามเล่มนี้ในนามเทวดาท่านประทานพรให้จุด นะครับเชิญเลยครับ ครับ จุดให้หมดเลยนะครับท่านวสุพัฒน์กับ คุณสิริวรัญญา สามเล่มนะครับจุดให้หมดเลย ทุกเล่มเลยครับสามเล่มนะครับ ในร่มบุญร่มเมตตาร่มบารมีของพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณพระพรหมเสนาบดีนะครับ ครับท่านทั้งหลายครับบัดนี้ขอท่านทั้งหลายตั้งกายยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิสถานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต อัพยากตา ธัมมาสุขายเวทนายสัมปโยตาธัมมา ทุกขายเวทนายสัมป โยตาธรรมธรรมาภาวนายปหาสัพพเหตุกาธรรมา ธรรมาเนวเสขา นาเส กา ธรรมา นาธรรมามัชฌิมาธรรมา ปริตา ตาธรรมา มาคารัมมนาธรรมา มาคเหตุกา ตารัมมนาธรรมาปัจจุป ปัจจโย นิสยปัจจโย อุปนิสยปัจจโย ปุเรชาตปัจจโย ปัจฉาชาตปัจจโย อาเสวนปัจจโย กัมมปัจจโย วิปากปัจ
เป็นประธานสงฆ์ ในพิธีเสริมส่งบุญญกิริยามหาบารมี อุปเปตพลี วันปล่อยผี ตามคติของล้านนาวันนี้ ท่านผู้ล่วงลับดับขันไปแล้วจะอยู่ในภพใดภูมิใดโดยที่สุด อุปเปตพลีคือล่วงลับดับขันไปแล้วบนสวรรค์ก็ดีในนรกก็ดีเอาพญายมราชเปิดนรกให้มารับบุญจากเราจะได้อุทิศให้นะครับ จากนั้นเรียนเชิญท่านพลโทเจรวัฒน์จุลาคุณครับท่านผู้บัญชาการกองพลทหารที่เจ็ดได้ถวายเครื่องสักการะ ในลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านครับ เรียนเชิญคุณวสุพัฒน์เทียมถ้ำ ครับเรียนเชิญครับคุณวสุพัฒน์เทียมถ้ำพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณเมตตาประทานโอกาสให้ยืนถวายได้นะครับน้อมกายถวายไม่ต้องคุกเข่า คุณวสุพัฒน์เทียมถ้ำเชิญนะครับเรียนเชิญคุณสิริวรัญญาวิรุณทัศกุลหนึ่งชุดครับถวายด้วยนะครับ เป็นรัตนอุบาสิกา ผู้มีจิตใสผู้มีใจศรัทธามาบำเพ็ญบารมีที่วัดคันธารามแห่งนี้ทุกงานบุญ เรียนเชิญแม่นางสิริพรอภัยพงศ์ครับ ในนามซุปเปอร์สตาร์ซุปเปอร์สตาร์สุดยอดนักร้องลูกทุ่งและหมอลำมาบำเพ็ญบุญที่นี่วันที่สิบเอ็ดตุลาแม่นาง สิริพรมาอีกครั้งนะครับทอดมหากฐินสามัคคีเต๋าภูสินจะเรียนเชิญนะครับ น้องเต๋าภูสินครับเชิญครับจะเป็นประธานในการรวม พลังของดารานักร้องนักแสดงศิลปินตลกแห่งชาติมาอย่างคับคั่งสิบเอ็ดตุลามหากฐินสามัคคีที่วัดคันธารามครับ ตุ๊กกี้สุดารัตน์เชิญเลยครับตุ๊กกี้สุดารัตน์นะครับมงคลครับนายมงคล น้องนาย แดงพระโขนงใครยังไม่ได้ดูไปดูใน YouTube ได้เลยครับ นะครับ มีเบื้องหลังการถ่ายทำด้วยครับ นี่ครับสุดยอดนักสุดยอดเดอะคอมเมเดี้ยนคนหนึ่งในประเทศไทย นายมงคลนะครับ น้องฝนตลกหกฉากครับเชิญครับน้องฝนตลกหกฉาก ผู้มากไปด้วยความรู้และก็ความสามารถมีดีกรีปริญญาไม่ธรรมดานะครับ คุณแม่ธนัญญาเขมเพชรนะครับเชิญครับ คุณแม่ธนัญญา เชิญนะครับ คุณแม่ธนัญญา นะครับไนกี้นิธิดลครับเชิญลูกไนกี้น้องไนกี้นิธิดล พระเอกสุดหล่อของวงการแสดง ผู้มากไปด้วยความรู้ความสามารถไนกี้บอกว่าชอบสะสมพระครับโดยเฉพาะพระเครื่อง สะสมของเก่าไนกี้นี่สุดยอดของคนหนุ่มนะฮะน้องนุ่นตลกหกฉากเชิญครับ น้องนุ่นตลกหกฉากนี่ก็เป็นสุดยอด อีกคนหนึ่งนะครับการแสดงพลิกพลิ้วเรียกเรียกเสียงหัวเราะเสียงฮาอยู่ตลอดเวลานุ่นตลกหกฉาก นะครับหมูหนึ่งครับน้องหนึ่งเดอะคอมเมเดี้ยนยอดเยี่ยมเยี่ยมยอดอีกท่านหนึ่งนะครับเกิดหลังสวน ชุมพร น้องหนึ่งหมูหนึ่งนี่น่ารักมากนะครับ เดี๋ยวถ่ายภาพไว้กับสมณเณรวัดคันธารามด้วยนะหนึ่งนะ ร่มเย็น เพื่อเป็นบุญญกิริยาอันประเสริฐ จะได้บังเกิดผลตามเจตนาของเราขอทุกท่านกล่าวตามกระผมเราจะได้กล่าวคำถวายมาตกะพันดานิกัปปิยภัณฑานิเครื่องกัปปิยภัณฑ์ทั้งหมดทั้งมวลนี้อุทิศให้กับผู้ตาย ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันดังๆณบัดนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญกัปปิยภัณฑ์ เพื่อผู้ตาย พร้อมของบริวารหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ผู้วายชนทั้งหลาย เป็นญาติก็ดี ไม่ใช่ญาติก็ดี ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ชา สนิทวิรสิทธิ์จันแดงน้อมนำ บาท อัฐบริขารและผ้าไตรธงชัยแห่งพระอรหันต์ถวาย ท่านพระมหาบัณฑิตเจ้าวาดอธิษฐานจิตถวายเป็นพุทธบูชาแล้วนะครับขอเราทั้งหลายอนุโมทนา จากนั้นเรียนเชิญท่านพลโทจิรวัฒน์จุรากุลพร้อมคุณนายบุญยนุชจุรากุลทั้งสองท่านน้อมถวายเจ้าพระคุณพระพรหมเสนาบดีครับหลวงพ่อผู้เป็นประธานเรียนเชิญทั้งสองท่านถวายนะครับการถวายก็คือถวายผ้าไตรถวายบาตรถวายบาตรกับผ้าไตรแล้วก็มีดอกพวงมาลัยอยู่บนผ้าไตรแค่นั้นเป็นได้ชื่อว่าถวายเครื่องกัปปิยภัณฑ์มัตตกะพดานิทั้งมวลนะครับ เรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญคุณวสุพัฒน์เถินถ้ำคุณสิริวรัญญาวิรุณทัศกุลนะครับท่านละหนึ่งชุดนะครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญศิลปินดารานักร้องนักแสดงศิลปินตลกแห่งชาติทุกท่านเลยครับแม่นางสิริพรเต๋าภูศิลป์ตุ๊กกี้สุดารัตน์น้องนายมงคลน้องฝนตลกหกฉากไนกี้นิธิดลน้องนุ่นตลกหกฉาก น้องหนึ่งเดอะคอมเมเดี้ยนนะครับถวายท่านละหนึ่งชุดหนึ่งชุดหนึ่งชุดถวายบาตรผ้าไตร นะครับ ครับทุกท่านที่มาจุดเทียนมงคลมหามงคลเทียนชัยทุกท่านเลยครับลุกเลยครับ นะครับลุกเลยครับทุกท่านเลยครับอัศนัยด้วยครับเสียอัศนัยพระคุณนายเชิญเลยครับทุกท่านที่จุดเทียนชัย นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันถวายหนึ่งชุดต่อสองท่านสามท่านก็ได้ผมขออนุญาตไม่ประกาศมงคลนามนะครับ เพราะว่าทุกท่านมีส่วนร่วมร่วมกายพร้อมร่วมใจไม่ขัดแย้งทุกท่านมาร่วมออกแรงสมทบไม่หลบหนี วันนี้ทุกท่านร่วมรู้รักสามัคคีมาทำความดีสร้างสรรค์พระพุทธศาสนามั่นคงนะครับ วันนี้เมตตาร่วมบารมีในเจ้าพระคุณพระพรหมเสนาบดีซึ่งเป็นสุดยอด ของคณะสงฆ์องค์หนึ่งนะครับ ยอดวิหารมีช่อฟ้าสง่าสี ยอดพระเจดีย์มีฉัตรทองผุดผ่องใส ส่วนยอดภูเขาก็มีท้องฟ้านภาลัย ยอดสงฆ์ไทยพระพรหมเสนาบดีศรีสมภาร เจ้าประคุณได้ประทานเมตตามาให้เราได้ชมบารมี นะครับและก็น้อมรับบุญญนฤถี ที่จะอุทิศแด่ท่านผู้วายชนทั้งหลายผ่านมัตตกะกัปปิยภัณฑานิ
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหากต้องทุกข์ก็ให้พ้นจากความทุกข์ประสบสุขความสุขขึ้นไปแล้วก็ได้อานิสงส์ห้าประการดังกล่าวแล้วว่าได้แสดงความเป็นญาติได้ประกาศความกตัญญูได้บูชาพระคุณ ค้ำจุนพุทธศาสนาปรารถนาสิ่งใดซึ่งอยู่ในวิสัยก็ขอให้สำเร็จโดยชอบธรรมทุกการทุกท่านเออ
สาธุจะโปรดประทานอนุโมทนาโดยนำคณะสงฆ์ ถวายอนุโมทนาพระมหาบัณฑิตและประธานอนุโมทนาให้กับเราทุกท่านกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลและรับพรครับ
ยะถา วาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังปีปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถา มณิโชติรโสยถา
สัพพิติโย
รายโย
สุ
สุขี ติ ขา
ยุโก ภวะอภิวาทนาสี ลิ สนิ
จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง อายันตโก ทักขินา ทินนาสังฆามิสุปฏิทิตา ติ ครัตตังหิตายัสสะทานะโส อุปกาปติโส ย ติธัมโม จะขยังนิทัสสิโต เปตานะโพชาจะลาโต สุขิโต วิโรโน โพธัสสะสัพเพ หิยาติปิโส อัตถลาโท สุขิโต วิโรโน โพธัสสะสเนอโร โก สุขิโต โห หิสหสาเวนรัตนาตยเตชะสุกาสาตุจุปัตถโภ คังโหติจยสวาสตวัสสาจะอายุจะเจียวสิ
ขอเรียนเชิญน้องเต๋าภูสินทร์ครับ ดารานักร้องนักแสดงทุกบทบาทเยี่ยมยอดยอดเยี่ยมน้องเต๋าภูสินทร์จะเปิดใจเรียนเชิญครับ เปิดใจ
พระอาจารย์มหาบัณฑิตญาณเมธีนะครับท่านเจ้าอาวาสวัดคันธารามนะครับแล้วก็ กราบสวัสดีนะครับท่านประธานในทำบุญถวายทานปุพพะเปตพลีนะครับเพื่ออะไรเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษนะครับแล้วก็ใจแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับวันนี้ถือว่าเราทุกๆท่านนะครับได้มีโอกาสมาร่วมปลดล็อกนะครับเพราะว่า ทราบจาก ท่านพลตรีนเรศนะครับว่าวันนี้เป็นวัน เขาเรียกว่าเป็นวันปล่อยผีนะครับวันประตูนรกแล้วก็ประตูสวรรค์เปิดนะครับดังนั้นก็ ขออนุโมทนาบุญนะครับกับสาธุชนนะครับผู้ใจบุญทุกท่านนะครับทั้งที่มาร่วมเป็นสักขีพยานนะครับในวันนี้นะครับรวมไปถึงที่รับชมการแพร่ภาพสดอยู่ทางบ้านด้วยนะครับก็ขออนุโมทนาบุญนะครับขอให้ได้บุญนะครับทุกท่านทุกคนทั่วหน้ากันนะครับแล้วก็ขออนุญาต กราบเรียนเชิญนะครับเดือนหน้าเลยกันแล้วกันนะครับสิบเอ็ดตุลาคมนะครับมาร่วมมหากฐินนะครับบุญใหญ่ของวัดเราอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
โอ้นี่ไม่แปลกเลยว่าทำไมเต๋าภูสินทร์ศิลปินท่านนี้ นะครับได้ประสบความสำเร็จในชีวิตหนุ่มคนนี้ลูกทุ่งหนุ่มหน้าหยกยกย่องบุญคนนี้ แสดงได้ยังไง
นะครับในภาพยนตร์เรื่องฮักเจ้าอีหลีครับ ของวงการเพลงลูกทุ่งและก็หมอลำเรียนเชิญแม่นางสิริพรอำไพพงศ์ครับยังสาวยังสวยไม่ส่าง จริงนะแม่นางไม่ใช่ชมไปเรื่อยเฉยนะ แม่นางนี่โอ้โห โบรักสีดำนี่ยังดังลั่นฟ้าเชิญแม่นางครับ
ก่อนอื่นนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าทุกรูปค่ะ สิริพรอภัยพงศ์ค่ะ น่าจะเป็นครั้งแรกนะคะในชีวิต ที่ได้มาที่นี่ ดีใจคุณธนรัตน์เกิดเมืองเพชรพร้อมด้วยบริษัททับทิมศิลาจำกัดนะคะ
โอ้เอาพวกเราสาธุนะครับสาธุอนุโมทามิเชิญแม่นางต่อครับ
ค่ะสาธุนะคะก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานบุญแบบนี้ได้มาปลดปล่อยวิญญาณได้มาอุทิศบุญกุศลที่พวกเราทำที่สุดเล็กที่สุดสาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆสายบุญค่ะ
นี่เห็นไหมสุดยอดแหบมหาเสน่ห์ตัวจริงครับ นี่สุดยอดเลยนะฮะ นี่ถ้าไม่เกรงใจพระจะให้แม่เอาสักเพลงหนึ่งนะ <laughs> สุดยอดจริงๆครับอีกท่านหนึ่งครับ เป็นศิลปินตลกแห่งชาติ สุดยอดแล้วก็ยอดสุดตุ๊กกี้สุดารัตน์ครับเชิญน้องตุ๊กกี้ครับ นี่สุภาพสตรีท่านนี้ไม่ธรรมดาครับเชิญครับ
นมัสการกราบพระเดชพระคุณทุกรูปนะคะกี้สุดารัตน์ค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองค่ะพระอาจารย์คะ อนุโมทนาบุญใหญ่นี้เพราะว่าหนูพาน้องๆมาที่นี่ครั้งแรกค่ะ ต่างคนต่างชื่นอกชื่นใจ นี่เป็นหนึ่งปีที่หนูออกจากกรุงเทพเพราะว่าทำงานทุกวันแต่ด้วยธรรมะจัดสรรค่ะทำให้หนูได้มาที่นี่อุ่นใจทุกครั้งที่ทราบว่าน้องเต๋าชวนมาต้องขอบคุณน้องเต๋ามากๆนะคะ
อืม
ที่ทำให้หนูได้รู้จักคำว่าบุญ บุญหนักศักย์ใหญ่ใจถึงต้องที่นี่ค่ะ
อืม
แล้วสำคัญกว่านี้สิ่งหนึ่งที่อิ่มเอมใจที่สุดคือ ไม่เคยฟังเทศของภาคเหนือ หนูตั้งใจฟังมากๆค่ะ และสำคัญหนูแปลออกค่ะว่า
อืม
ภาษาเหนือกับภาษาอีสานละไม้คล้ายคลึงกันค่ะ
อืม
สิ่งหนึ่งคือเดือนตุลาคมประมาณวันที่สิบเอ็ดใช่ไหมคะ หนูว่างค่ะ
สิบเอ็ดตุลา
แล้วก็จะพาน้องๆมาอีกค่ะอาจารย์
โอ้สาธุอนุโมทามิ
จริงค่ะ แล้วสัญญาจากหัวใจว่าที่นี่จะเป็นที่รวมใจของคนที่มีหัวใจเป็นธรรมะ และมีทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของบุญกุศล แล้วสำคัญกว่านั้นจากหัวใจขอบคุณโอกาสดีๆของพี่น้องชาวเชียงใหม่ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะทำให้หนูได้มีโอกาสได้มาทำบุญด้วยศรัทธาที่นี่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
โอ้สาธุครับ
อนุโมทนา อนุโมทนา อนุ โมทนา
ผู้มีบุญ ทุกคน
อนุโมทนา อนุโมทนา อนุโมทนา